โตโยต้าวีโก้คันนี้นะครับ จะเป็นกระจกไฟฟ้า แต่มันพับไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว เอาแบบที่มันพับได้นะครับ เป็นกระจก แปลงนะฮะไม่ใช่กระจกตรงรุ่นเลยนะฮะกระจก ที่แปลงเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวด้วยนะฮะฉะนั้นจะมีสายไฟทั้งหมดเจ็ดเส้นนะครับ ของเดิมที่ติดรถมาจะมีสายไฟที่กระจกมองข้างเนี่ยสามเส้นนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะต้องเดินเพิ่มขึ้นอีกสองเส้นเป็นกระจกพับนะครับ ตามมาเลยครับผม สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งจ็อบนะครับ เป็นจ็อบ การทำกระจกไฟฟ้าให้มันพับได้นะครับ แล้วก็เชื่อมเข้าไปที่รีโมท คอนโทรล ปิดเปิด รถนะครับ หรือว่าล็อกรถนะครับ สืบเนื่องมาจากเพื่อนผมนะอยู่ที่ จังหวัดลพบุรีนะครับ เพื่อนผมเนี่ย เขาใช้วีโก้นะครับ เขาก็บอกว่ารถเขาเนี่ย มันพับไม่ได้นะครับ เวลาเขาไปทำธุระ ในตรงที่ไม่มีที่จอดรถนะครับ ไม่มีลานจอดรถนะฮะต้องจอด ข้างๆถนนนะครับ พอเขากลับมาอีกทีเนี่ยกระจกมองข้างของเขาบางทีมันถูก ดันไปข้างหน้า หรือว่าถูก พับมาข้างหลังนะครับ บางครั้งเนี่ยเขาก็ กลัวว่าการดันไปข้างหน้าเนี่ยถ้าดันรุนแรงเนี่ย มันจะทำให้กระจกของเขาเนี่ยเสียหายได้นะครับเขาจึงถามผมว่ามันมีวิธีไหมที่จะทำให้มันพับได้นะครับ ผมก็ หาวิธีในการทำให้มันพับได้นะแต่ก็ ถ้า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 เกิดเปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนใหม่ก็ต้องไปเบิกห้างนะฮะมันมีกระจกนะกระจกตรงรุ่นเลยนะเป็นของตัว Vigo Champ นะมันสามารถใส่กับตัว Vigo ตัวแรกได้นะครับตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ กระจกกระจกไฟฟ้าเป็นแบบ กระจกไฟฟ้าเป็นแบบที่ปรับขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาได้แต่ไม่สามารถพับได้นะครับ ผมจึง ไปเดินเชียงกงนะครับแล้วก็ดูว่ามีกระจกรุ่นไหนที่สามารถใส่กับตัว Vigo นี้ได้ไหมนะครับก็ เผอิญไปเจอกระจก ผมก็ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะแต่ว่ามันคล้ายคล้ายกับตัวของ Vigo นะผมก็เลยลองเอามาแปลงนะเอามาแปลงดูนะครับว่า มันสามารถที่จะ พับ เก็บกระจกได้ไหมนะถ้าพับเก็บกระจกได้มันก็จะทำให้ตัวของกระจกไม่กางออกไป ข้างนอกนะครับเวลาเรา ล็อกรถหรือว่าเรา จอด ชายถนนหรือว่าจอดข้างถนนนะครับในกรณีที่เราไปทำธุระนะครับ ถ้าเป็นรถ วีโก้ตัวที่เป็นกระจกไฟฟ้าเนี่ยตัวสวิตช์กระจกไฟฟ้าเนี่ยเขาจะทำ สายไฟเผื่อไว้นะฮะแต่เขาไม่ได้ใส่สายไฟไว้นะครับเราจะต้องหาพินนะพินที่เสียบเข้ามานะหรือว่าปลั๊กไฟที่เสียบเข้ามานะผมจะเรียกว่าพินเพราะว่ามันจะเป็น ตัวเล็กๆนะครับเราต้องเอาปลั๊กไฟนะฮะเสียบเข้ามาเพื่อจะทำการลากสายไฟออกไปสองเส้นนะครับ ตัวกระจก ไฟฟ้าที่เป็นแบบพับได้จะมีห้าเส้นนะครับ สามเส้นนี่ก็คือปรับซ้ายขวาขึ้นลงนะครับอีกสองเส้นจะเป็น จะเป็น มอเตอร์ที่พับกระจกนะครับแล้วก็อีกสองเส้นจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวจะเป็น แอล อี ดี นะครับตอนแรกผมจะต่อแบบ พิสดารเลยนะต่อเป็นแบบ เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยข้างล่างกระพริบหนึ่ง stage ข้างบนกระพริบอีกหนึ่ง stage นะแต่นั่นก็ต้องใช้ เป็นหลอดหลอดไฟนะฮะมันถึงจะทำได้ทำงานได้เดี๋ยววันหลังผมจะ มาบอกวิธีนะครับว่าต่อให้มันแบบ กระพริบแบบเปิดไฟหรี่แล้วมันกระพริบในไส้ไฟหรี่ด้วยนะมันก็จะทำให้การกระพริบของไฟเลี้ยวเนี่ยมันมันจะดูแปลกตาขึ้นไปอีกนะครับตัวนี้ผมต่อเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ลากสายไฟสองเส้นเข้าไป control ตัวกระจก ที่เป็นตัวมอเตอร์ที่เป็นตัวพับนะครับแล้วก็เดินไฟอีก สองเส้นนะเป็นไฟเลี้ยวนะครับเข้าไปแล้วผมก็จะทำการเชื่อมต่อ ตัวรีโมทคอนโทรลนะฮะเพื่อจะไปเข้าไปควบคุม ตัว กระจกมองข้างที่เป็นแบบพับได้โดยผ่านกล่องนะต้องมีกล่องนะครับแต่ว่าจริงๆมันมันใช้หลักการก็คือใช้ รีเลย์นะ รีเลย์สองหน้านะครับ ซึ่งเดี๋ยว ผมกำลังหาวิธีนะครับว่า จะต้องคร่อมเข้าไปนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับว่าผมจะทำวงจรออกมาได้ขนาดไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะต่อเข้าไปในตัวรีโมทคอนโทรลนะครับเพื่อจะทำการ ล็อกรถและ เปรียบเสมือนว่าเราล็อกรถปุ๊บเนี่ยจะต้องทำให้กระจกเนี่ยมันหุบเข้ามานะครับเวลาเรา ไปทำธุระเราก็แค่มองกระจก มองข้างนะว่ามันหุบไหมถ้ามันหุบก็แปลว่า ประตูเราล็อกแล้วนะครับหลายครั้งเลยที่ผมต้องเดินกลับมาใหม่นะเวลาล็อกรถเสร็จแล้วต้องเดินกลับมาใหม่ดูว่า ประตูเนี่ยมันล็อกหรือเปล่านะฮะอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ผมเจอด้วยตัวตัวเองเลยนะฮะฉะนั้นผมก็เลยเอามาแชร์กันนะฮะส่วนเพื่อนๆที่ต้องการ วงจรในการต่อหรือยังไงก็ ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนะฮะว่า ว่า ต้องการวงจรหรืออะไรหรือว่าอยากดูวิธีต่อยังไงก็ ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับผมก็จะทำรีวิวใหม่ขึ้นมาให้นะอันนี้ก็ จะได้ทำว่า เวลาเราแปลงใส่ตัวรีโมทเนี่ยทำการพับการกางเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเทสโดยการปิดประตูนะครับดูว่ามันทำงานไหมนะครับ ก็ยังไงก็ มีข้อสงสัยยังไงก็ทิ้งคำถามไปใต้คลิปนะครับเจอกับผมได้ใหม่นะครับคลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคลิปนี้สวัสดีครับผม